สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยอีกแล้ววันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำเป็นคลิปแรนดอมให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ หัวข้อแรนดอมที่ใบเตยหยิบมาทำก็คือ ท้าวเวสสุวรรณกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ก็ใครที่ศรัทธาปู่เวสท้าวเวสสุวรรณนะคะ สามารถที่จะเปิดเข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะ เช็คพลังงานคุณก่อนนะคะ ดูลัคนาราศีก่อน มีความลิงก์กันหรือเปล่าวันนี้จูนกันติดไหมนะคะ อุตะ อ่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ สามสิบ วินาทีนะคะ <laughs> ขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันว่านมหาเสน่ห์แล้วก็น้ำมันดอกรักซ้อนนะคะ ก็เอาไปเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมได้ ใครสนใจก็ สอบถามได้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่น สองห้าเก้า ส่งฟรีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะ พิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ สองห้าเก้า ส่งฟรีมีของแถมเต็มกล่องเลยนะ ก็ สำหรับของแถมเนี่ยก็จะให้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่แต่ละท่านนะคะ ว่าจะได้อะไรไปเชยชม ใครสนใจน้องแหวนนะคะ รุ่นนี้เป็นช่อมะกอกกับไหมทองนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นโอมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากบูชาตามกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดแม่อุมา แล้วก็เหรียญองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ สองเก้าเก้า อันนี้จะอยู่ที่ หกเก้าเก้า ส่งฟรีนะคะ สำหรับใครสนใจก็ สอบถามได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาลุยกันเลยค่ะ เรามาเช็คภาพรวมเรานิดนึงนะคะว่าพลังงานนะคะของเราเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปดูว่าท้าวเวสสุวรรณจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ดาวอาทิตย์นะคะ ราศีกันเนาะ มาบ่อยมากเลยอะ่ะ เกือบจะทุกทุกคลิปเลย กันพี่กันมาบ่อยมากนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เกิดลัคนาราศีกันเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ไม่ว่าจะเป็น คนบุคลิกไหนอะคือมีเสน่ห์มากๆ คือดูสวยคือสวยอะเออหรือแบบมีเสน่ห์มีมีอัตลักษณ์มีความพิเศษบางอย่างที่ไม่เหมือนใครอะเออถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดีก็ดูหล่อแหละนะ หรือว่าเป็นคนที่แบบเฮ้ยมีแรงดึงดูดสูงก็ได้นะคะ คุณมีเหมือนมีแสงสปอตไลท์ส่องมาที่คุณน่ะ คุณจะมีอะไรที่ไม่เหมือนใครหรอกเอออาจจะเป็นหน้าตาบุคลิกนะคะ สีผมนะคะคำพูดชุดความคิดทัศนคติแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร เห็นดาวจันทร์ดาวอาทิตย์มีอำนาจมีพลังในตัวเอง แล้วก็มีความนุ่มนวลมีความอ่อนหวานในตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบระมัดระวังเนาะเออทำอะไรรอบคอบระมัดระวัง แล้วก็เป็นคนที่วางตัวดีนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีน้ำอดน้ำทน แล้วก็เป็นคนสองบุคลิกนะ เห็นลัคนาราศีมิถุนมานะคะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เลขสามเลขสิบสาม เลขหกเลขสามเลขสิบเก้าเลขสิบสี่นะ วันจันทร์วันอาทิตย์วันเสาร์ธาตุดินธาตุลมประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ฟังได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูซิว่าช่วงนี้ที่เราเปิดมาเจอคลิปนี้ พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ ดีไหม แล้วปู่เวทเนี่ยจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะใบเตยเชื่อว่าหลายๆท่านสวดบูชาท่านอยู่แล้วแหละ นะใครที่แบบว่าเป็นสายมูบูชาปู่เวทมีตะกรุดมีองค์ลอยมีผ้ายันนะคะหรือมีสัญลักษณ์บางอย่างที่เกี่ยวกับปู่เวทคุณมีบูชาอยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถเปิดเข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยส่วนตัวใบเตยเองก็มีทั้งจี้มีทั้งตะกรุดมีทั้งองค์ลอยนะคะมีทั้งผ้ายันมีครบทุกอย่างเพราะว่าศรัทธาปู่มากๆเลยนะคะ เนาะขอพรสำลิดผลแล้วก็ช่วยคุ้มครองปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยนะคะ พลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ พลังงานเราดีงามสยามประเทศไหมคะดูซิ เย็นนี้คงไม่ได้ไลฟ์ในช่องทางสีฟ้า เอ่อแต่ว่าจะมี Pick a Card ลงในช่องทางสีแดงปกตินะคะ Pick a Card ต้องทำลงทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตั้งใจตั้งแต่ช่วงเปิดช่องแรกๆที่ทำเลยไม่คิดว่าจะมีคนให้ความสนใจด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเราก็ คือ ใบเตยก็จะเป็นทรงนี้แหละแนวนี้แหละนะคะเป็นหมอดูที่ไม่ได้เป็นหมอดูจ๋า <laughs> เป็นคนอ่านไพ่นะคะเป็นคนอ่านไพ่ <laughs> อ่ะดูภาพรวมพลังงานเราช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้าง ราชาถ้วยเนาะ หนึ่งถ้วยก็แลดูคุณโอเคอยู่นะ ดูมีความสุขเนี่ยน้ำหนักตัวเพิ่มนะคะแก้มเป็นแก้ม พุงเป็นพุง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อย่าหาบลูเบอร์รี่กันเด้อ เออนะ ดูมีน้ำมีนวล มีน้ำมีนวล ดูแบบว่า ดูกินดีอยู่ดีอะดูแบบว่าคุณภาพชีวิตดีเนาะ แบบอยากกินอะไรได้กิน อยากทำอะไรคุณก็ได้ทำ คุณก็ดูมีความสุขนะเออ ดูมีความสุข รักษาสมดุลชีวิต เออ อาจจะมีบ้างบางทีกดดันตัวเอง อันนี้ต้องบอกว่าลักษณะคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีเป้าหมาย มีการวางแผนในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ มีความเด่น มีความโดดเด่นอะเออ อยู่ในกลุ่ม อยู่ใน กลุ่มเพื่อน อยู่ในองค์กร หรืออยู่หน้ากล้อง ทำงานอะไรคุณจะมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับชีวิต พลังงานช่วงนี้ใบเตยมองว่ามีความล่าช้าบ้างนิดๆหน่อยๆในการทำงานในการใช้ชีวิตแต่ภาพรวมปกติออกมาค่อนข้างดีเนาะมีธาตุน้ำธาตุลมขึ้นมานะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็มีถุนตุลแล้วก็กุมเราเองก็พึงพอใจกับชีวิตในระดับหนึ่งนะถึงจะเป็นก้าวที่ยังไม่เต็มสิบก็เป็นก้าวที่ค่อนข้างมีความสุขอะเป็นก้าวที่มันเติบโตเป็นก้าวที่มันมั่นคงได้นะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยนะคะบูชาปู่เวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณคุณก็จะมี หมากพลูมีของถวายท่านอยู่แล้วบางทีเป็นดอกดอกมาลัยเนาะเป็นมาลัยดาวเรืองเป็นดอกกุหลาบหรือมีการถวายน้ำท่านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางท่านสวดบูชาท่านสามจบเก้าจบก็ต้องบอกว่าดีมากเลยนะเพราะว่าสัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีแดงขึ้นมามันเกี่ยวข้องกับปู่ปู่เวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วถ้าคุณได้ถวายถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่ใบเตยว่ามาสิ่งที่คุณขอไปกับท่านเนี่ยท่าน ถ้ามันไม่เกินกำลังบุญของคุณเนี่ยท่านช่วยได้คุณท่านช่วยคุณอยู่แล้วนะคะอ่าดูซิว่าปู่เวสท้าวเวสสุวรรณจะช่วยเหลือเราเรื่องใดในเร็วๆนี้ดูซิ นึกถึงนะคะนึกถึงท่านเนาะบางท่านก็อาจจะแบบสวดมนต์แผ่เมตตาเนาะ อุทิศบุญ ทำความดีถวายปู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีนะถือว่าดีทำทำทำได้ดีเลยล่ะ เห็นไหม ดอกกุหลาบสีแดงสัญลักษณ์ที่มันเป็นเรื่องของ การที่เรานับถือศรัทธาเนาะแล้วมันมีสิบเหรียญมาเนี่ยต้องบอกว่าปู่จะช่วยเหลือในเรื่องของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็รูปประตูเนี่ยน่าจะเป็นเหมือน The Sun เนาะเป็นเหมือนเป็นเหมือน The Sun อะรูปตรงประตู ราชาดาบตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนเหมือนดวงจันทร์กับพระอาทิตย์เป็นชื่อเสียงแล้วเหมือนช่วงที่เราเช็คพลังงานมันมีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ขึ้นมาเนาะเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวกับดาวจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของการฝันนะคะแปดเหรียญเกี่ยวกับเรื่องของความฝันเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์บางอย่างนะคะที่ ท่านจะช่วยเหลือคุณอะคือถ้ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีท่านจะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีมี มีมีภาพบางอย่างที่มันอาจจะมาในรูปแบบของของความฝัน คุณอาจจะฝัน มีเทวดา มีลางบอกเหตุบางอย่างมาบอกว่าเออเราต้องระวังคนคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะมีโชคอะไรดีๆเข้ามานะมันมีแปดเหรียญสิบเหรียญนะถ้าคุณขอเรื่องการค้าการขายการเงินการทองใบเตยว่า ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ ดีอะนะคะมีโอกาสมีโชคนะเหมือนปู่จะช่วยในเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่ง ทิศทางการเงินที่เติบโตขึ้นแล้วก็หลุดพ้นจากวงจรหรืออุปสรรคที่มันไม่ดีนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยความคลุมเครือความไม่ชัดเจนปัญหาที่เรายังคาดการไม่ได้ต่างๆเหล่านี้มันเหมือนเราเองจะได้รับการปัดเป่า ปัญหาทุกอย่างทุกอย่างจะบรรเทาเบาบางลงแล้วก็ จะมีการที่คุณได้รับการช่วยเหลือจากปู่นะคะใครที่ศรัทธาปู่เวทอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่าดีมากเพราะท่านช่วยเหลือคุณจริงๆแล้วก็ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปดึงเอาความมั่งคั่งมั่นคงดึงเอาความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็หนักแน่นนะคะการเงินถ้ามีหนี้สินเนี่ยก็ปลดหนี้ปลดสินได้ก็สวดบูชาท่านเก้าจบหรือสามจบแล้วก็ขอพรนะคะจุดธูปเก้าดอกหรือไม่ได้จุดธูปก็ถวายเป็นดอกกุหลาบถวายเป็นน้ำเปล่ามี หมากพลูนะคะมี มาลัยมะลิดาวเรืองอันนี้ก็สามารถไหว้ท่านได้แล้วก็ วันพระก็ถือศีลห้าศีลแปดหรือทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันเป็นการทำความดีแล้วก็ อยู่ในเส้นทางของ พระรัตนตรัยอ่ะเออมีมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คอยคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ไปดึงเอา โชคดีๆเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องคลิปนี้ใบเตยจะเปิดไพ่แค่สองสำรับก็คือดูแค่นี้นะคะเออเอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ดีมันถูกขจัดปัดเป่าออกไปแล้วแหละเนี่ยมันมีทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์ขึ้นมาเนาะมีกลางวันก็มีกลางคืนนะคะก็วันนี้รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์สิบเก้า สิบเก้านะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านทุกๆเรื่องมีโชคดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มี แต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะคะโชคดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นคลิป Pick a Card เป็นคลิป random ก็ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์นะคะอยากให้ทำหัวข้อไหนพิมพ์หัวข้อชื่อเรื่องเอาไว้อันไหนที่พิมพ์เข้ามาเยอะหน่อยก็อาจจะทำหัวข้อนั้นก่อนนะคะก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ